สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวเรื่องเครื่องดูด ขี้กุ้งกับตะกอนนะครับ ว่า ผมทำอย่างไรนะครับ มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดูดน้ำนะครับ หรือบางท่านก็จะเอาไปใช้เครื่องดูดขี้กุ้งก็ได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะต่อกันอย่างนี้นะครับ ตัวเดิมๆของมัน ผมก็ดึงเอานี้ออก อันนี้ไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเคยใช้แล้วบีบ มันก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ ยิ่งทำเยอะๆ บ่อเยอะๆ ก็เมื่อยมือนะครับ ปวดมือ อันนี้ก็จะใช้อันนี้ตัวหนึ่ง ส่วนตัวปั๊มนะครับ ปั๊มนะก็จะใช้ตัว APT 6000 นะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ คง อาจจะไม่เหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะครับ ปกติมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะตัดเอาตรงนี้ออก ตรงที่มันกรอง พวกผงพวกอะไรเศษต่างๆ ที่จะไม่ให้เข้าเครื่อง ผมตัดออกนะครับ มันก็จะเหลือแต่ เฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วก็สวมไปเหมือนเดิม ให้อยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตรงที่กรองไม่เอานะครับ เพื่อที่ตรงนี้เพื่อที่จะเอาตรงนี้สวมนะครับ ก็จะพอดี นะครับพอดี ส่วน ด้านที่ มัน ดูดน้ำออกนะครับ ก็จะใช้เทป พันสายไฟนะครับ พันสักประมาณ 3-4 รอบ เพื่อที่จะให้ท่อ PVC 4 หุนสวมไปได้พอดีนะครับ เวลาถอดเข้าถอดออกก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวท่อ PVC นะครับ ก็โครงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็น 4 ทางนะครับ น้ำก็จะเข้าแล้วก็จะมาออกตัวเครื่องกรอง ส่วนตรงนี้นะครับ สองข้างก็จะเป็นขา สำหรับวางกับพื้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปจับ ตรงปลายก็จะเป็น เขาเรียกฝาครอบเพื่อไม่ให้น้ำ ออกนะครับ น้ำก็จะได้มาออกที่เดียวตรง ตัวกรองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝา เราก็หมุนออกได้นะครับ ตรงนี้ก็ถอดได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นข้องอนะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต่อตรงนะครับแต่ว่าผมตัดออก มันจะได้สั้นตรงนี้ก็เป็นท่อ PVC ธรรมดา เราก็ใส่เข้าไปซึ่งจะเป็นทำเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกไม่ให้ฝาหลุด ก็จะมีตัวต่อตรงนะครับตัวล็อกเข้าไว้ หรือใครจะใช้ที่เป็นข้องอเกลียวนอกก็ได้ตรงนี้นะครับแล้วเอาต่อตรงเกลียวในนะครับก็หมุน ก็จะได้เหมือนกันแต่พอดีของผมมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ไปซื้อ ก็ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะล็อกเข้าไว้ แล้วตรงนี้ก็ เป็น ฟิลเตอร์ที่เขาเรียกว่าเป็นพวกใยแก้วนะครับตัวกรอง เศษต่างๆนะครับที่เราดูดมา ส่วน ถ้วยพลาสติกตัวนี้นะ เราก็เจาะรูนะครับ ใครมีสว่านก็ใช้สว่านนะครับแต่ว่าอันนี้ผมลอง ใช้ตะปู4 นิ้วนะครับตะปูอะไรก็ได้ตะปูตอกไม้ตะปูตอกคอนกรีตก็ได้นะครับ4 นิ้ว เอาไปเผากับแก๊ส หรือก็คือเอาไปทำให้มันร้อนนะครับ แล้วก็เอามาจี้นะครับ จี้ ตามที่เราต้องการให้มันถี่ขนาดไหนนะครับ ก็จะได้เหมือนกันอันนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่ไม่มีสว่านนะครับก็สามารถใช้ ตะปูได้นะครับไม่ต้องไป ขวนขวายหาพวกสว่านนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นใยแก้วนะครับ ผมก็จะตัดให้พอดีกับ ข้างในมันนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัดให้ พอดีก็คือคับนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ ส่วนตรงนี้นะครับก็ เป็นข้อต่อธรรมดานะครับ ใส่เข้าไป ในส่วนนี้นะครับ เราก็ สวมเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับก็จะได้นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เอาสายอันนี้นะครับ ใส่น้ำไว้ก่อน นะครับเพื่อน้ำจะได้ไปถึงที่ใบพัดตัวเครื่องปั๊ม เครื่องปั๊มจะได้ทำงานนะครับ เมื่อใส่น้ำดูแล้วนะครับว่าน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาสายนี้นะครับ ต่อเข้ากับตรงตัวปั๊มนะครับ ต่อเข้าไป เสร็จแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวต่อ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ตอนนี้ปั๊มก็ทำงานแล้วนะครับเครื่องดูดขี้กุ้งก็ทำงานแล้วจะเห็นว่าน้ำนะครับ น้ำก็ไหลออกมาแล้วนะครับ ผ่านเครื่องกรองแล้วนะครับ ทีนี้วิธีใช้นะครับ เราก็แค่เอาปลายตรงนี้นะครับเลื่อนไป เราก็นั่งอยู่ปกติแล้วครับ ลองดูตรงนี้นะครับขี้กุ้ง ก็จะไหลเข้ามาสู่ตรงปลายที่เราดูดนะครับ แล้วมันก็จะไปตรงที่กรองนะครับ ตัวกรองตรงนี้นะครับ พวกขี้กุ้งพวกตะกอนก็จะไปถูกกรองตรงนั้นนะครับ เห็นว่าเราก็นั่งทำนะครับไม่ต้องลุกเดิน เคลื่อนย้ายตัวเองนะครับลองดูนะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายขึ้น เวลาใช้นะครับก็อย่ายกตรงปลายนะครับให้มันเหนือน้ำเพราะจะทำให้น้ำมันขาดตอนเราจะต้องมา เติมน้ำใส่น้ำในท่อใหม่นะครับเวลาเคลื่อนย้ายก็ต้องระวังนะครับอย่างนี้นะครับ ให้ปลายมันอยู่ ติดกับพื้นเข้าไว้นะครับ มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆ อันนี้ก็สามารถใช้ได้กับกุ้งทุกขนาดแล้วครับ กุ้งเล็กๆก็ ไม่มีปัญหานะครับแต่ก็ระวังนิดนึงกุ้งลงเดิน ไซส์เล็กเกินไปอาจจะลอดเข้าไปอยู่ใน ที่ดูดของเราก็ได้นะครับ แต่ จริงๆแล้ว ในบ่อนี้ก็เป็นกุ้ง ลงเดินตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนกันนะครับ เราก็ดูนะครับว่า ตรงไหนมีกุ้งเราก็พยายามเลี่ยงๆมันหน่อย ตอนนี้ลงเดินก็โตขึ้นมาประมาณสัก เซนกว่าถึง2 เซนแล้วนะครับ แต่ปลายของที่ดูดนะครับตัวนี้ มันก็จะมีที่กรองอยู่นะครับตรงปลายเนี่ยนะครับ ก็จะมีที่กรองก็คือ พวก อะไรใหญ่ๆก็ผ่านไม่ได้นะครับ ก็แป๊บเดียวนะครับก็จะเห็นว่า ที่กุ้งกับตะกอนมันก็ถูกดูดแล้วก็กรองไปแล้ว ส่วนน้ำมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับน้ำไม่ไปไหน เพราะมันจะดูดแล้วก็ น้ำก็จะกลับไปที่เดิมเพียงแต่ว่ามันจะกรองเอาตะกอน พวกเศษ ต่างๆหรือขี้กุ้งออก เราก็สามารถจับตั้งอย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่เราถนัด อันนี้ก็ไปได้ไกลนะครับ บ่อฟิวเจอร์บอร์ดขนาดนี้ก็แทบจะไม่ต้องเลื่อนเครื่องเลย เราก็แค่เลื่อนสายไปเฉยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าตะกอนพวก ใบ พวกสาหร่ายที่มันร่วงลงไปนั่นก็โดนดูดไปด้วยนะครับ เพราะใบสาหร่ายที่ร่วงลงไป นานๆมันก็จะเน่าเหมือนกันนะครับก็จะทำให้น้ำเสีย พวกขี้กุ้งพวกตะกอนก็ทำให้น้ำเสียได้นะครับก็จะเป็น ปัญหากับพวกกุ้งนะครับ ทำให้กุ้งขาด ออกซิเจนหรือ เกิดแก๊สขึ้นมาภายในน้ำนะครับ ทำให้ปัญหาก็กุ้งอาจจะตายได้นะครับ เอาละครับการดูดขี้กุ้งนะครับเดี๋ยว ก็ ทำดูไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม จะให้ดู ที่กรองนะครับว่ามันกรองไปแล้วเป็นอย่างไร เมื่อเราดูดเสร็จแล้วนะครับตัวกรองนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับมี พวก เศษต่างๆลงไปนะครับ เราก็เอาไปล้างเอาไปทิ้งนะครับก็นำมาใช้ได้ เรื่อยๆนะครับ สำหรับการรีวิวเรื่องเครื่อง ดูดขี้กุ้งแล้วก็กรองนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม